สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผม Nueng Pithan คณิวิชาภรณ์กับรายการ OTOP ไทย 365 วันครับที่หนองคายนี่นะครับถือว่าเป็นเมืองแห่งบั้งไฟพญานาคครับและนอกจากนี้ยังมีของกินอร่อยๆอีกมากมายครับแต่ว่าผมไม่ได้พาคุณผู้ชมมาชิมอะไรนะฮะผมจะพาคุณผู้ชมมาดูสินค้าที่ระลึกจากผ้าทอครับและที่นี่ครับบอกได้เลยว่าเป็นแหล่งผลิตสินค้าที่ระลึกจากผ้าทอส่วนเรื่องคุณภาพเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับเพราะว่าได้รับรางวัลได้รับการคัดเลือกเป็น OTOP ระดับ 5 ดาวของที่ภาคนี้เลยทีเดียวเชียวนะครับ สังเกตง่ายๆครับออกจากหนองคายมามุ่งมาทางอุดรอีก 41 โลเห็นป้ายหลักกิโลนี้ปุ๊บ เขาว่าหลังนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่แต้มใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่แต้มนะครับคุณมนจันทร์ผู้นาคนะครับเป็นประธานกลุ่มอนุรักษ์ฟื้นฟูพัฒนาหัตถกรรมอีสานนิสาชนครับพี่แต้มครับอยากให้เล่าให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงครับถึงว่าความเป็นมาของกลุ่มนี้นะฮะเริ่มต้นมายังไงครับ
คือยังไงล่ะ คุณพ่อคุณ คือเป็นหมอนสามเหลี่ยม
อ๋อหมอนสามเหลี่ยมนี้เขาเรียกหมอนขวานน่ะเหรอฮะ
เนี่ยใช่ใช่เขาเรียกหมอนขวาน
ผมเข้าใจมาตลอดว่ามันคือหมอนอิงแล้วหมอนอิงเป็นไงครับ
หมอนอิงก็จะเป็นลักษณะรูปแบบนี้
อ๋ออย่างนี้คือหมอนอิงนี่เองโอ้โหนี่เข้าใจผิดมาตั้งนานนะฮะผม
แล้วก็จะเป็นของที่ระลึกของฝากเป็นของชำร่วย
ครับ
ของที่จะสามารถฝากได้ในช่วงของเทศกาลค่ะ
สุดท้ายแล้วครับพี่แต้มผมอยากให้ฝากถึงภาครัฐหน่อยครับว่าอยากจะให้ช่วยเหลือหรือสนับสนุนอะไรบ้าง
ค่ะสำหรับภาครัฐนะคะก็อยากจะให้ช่วยเหลือแต่ไม่ใช่ว่าสำหรับเรากลุ่มเดียว
ฮะ
ค่ะก็อาจจะเป็นทั้งประเทศเลยก็ยิ่งดีนะคะก็คือว่าในแง่ของการตลาดนะคะแล้วก็การสนับสนุนรณรงค์การใช้ผ้าไทยการใช้สินค้าไทยที่ผลิตโดยคนไทยเองหรือชาวบ้านที่เขาทำงานเกี่ยวกับงานสินค้าเหล่านี้เนี่ยเขามีรายได้แล้วก็สามารถที่จะเลี้ยงครอบครัวเขาได้ซึ่งจะทำให้คนในประเทศสามารถที่จะอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาการช่วยเหลือจากรัฐมากเกินไป
อืม อืม นี่แหละครับคุณผู้ชมครับก็คืออีกหนึ่งความคิดนะครับของประธานกลุ่มนะครับซึ่งเป็นผู้ผลิตสินค้า OTOP ระดับ 5 ดาวของที่หนองคายแห่งนี้นะครับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณพี่แต้มมากนะครับรวมถึงกลุ่มอนุรักษ์ฟื้นฟูและพัฒนาหัตถกรรมอีสานนิสาชนแห่งนี้นะครับขอบคุณมากคร
ขอบัคุณค่ะ
บ
คนหนุ่มสาวถือเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศชาติให้ก้าวเดินไปข้างหน้านะครับถ้าหากว่าพวกเขาได้ใช้ความรู้ความสามารถที่เรียนมา กลับไปพัฒนาบ้านเกิดของเขาก็เท่ากับเป็นการช่วยกันสร้างรากฐานของประเทศชาติให้มีความมั่นคงมีความแข็งแกร่งมากขึ้นครับ
เห็นชิ้นงานแล้วนะครับคุณผู้ชมต้องยอมรับเลยนะครับในความคิดสร้างสรรค์และก็ความประณีตของงานนะครับคุณผู้ชมมีโอกาสผ่านมาที่จังหวัดหนองคายนะครับอย่าลืมแวะมาซื้อของที่ระลึกที่นี่ได้นะฮะเพราะว่านอกจากได้งานที่มีคุณภาพแล้วนะครับยังเป็นการช่วยกระจายรายได้สู่ชุมชนอีกด้วยครับวันนี้ผมนะครับหนึ่ง พิธาน คณิวิชาภรณ์กับรายการ OTOP ไทย 365 วันต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคราวหน้าสวัสดีครับ
สนใจสั่งซื้อหรือขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กลุ่มอนุรักษ์ฟื้นฟู และพัฒนาหัตถกรรมอีสานนิสาชน ติดต่อคุณมนจันทร์ผู้นาคโทรศัพท์ 0817744880 089 841 4107